สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคมนะคะสำหรับราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบระหว่าง 1,315 ถึง 1,325 นะคะ ราคายืนเหนือ 1,311 ได้ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะคะ ในช่วงเช้านะคะ ก็มีตัวเลขของจีนที่ประกาศออกมาหลายตัวนะคะ ที่สำคัญก็มี GDP ไตรมาส 3 นะคะ เท่ากับ 7.8% นะคะ และตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆ ก็ออกมาค่อนข้างดีใกล้เคียงกับที่คาดการณ์นะคะ นักลงทุนก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะแต่ราคาหุ้นก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ราคาทองคำก็มีแนวโน้มที่แกว่งตัวในทิศทางขาขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าในระยะสั้นนะคะ ก็หลังจากที่ขึ้นมาแรงนะคะ ก็ราคาก็มีการพักตัวบ้าง ส่วนค่าเงิน US ดอลลาร์นะคะ ก็อ่อนค่าลงสนับสนุนราคาทองคำ ในขณะที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นนะคะ ก็กดดันราคาทองคำในประเทศบ้างเหมือนกันนะคะ ส่วนในสัปดาห์หน้านะคะ ติดตามรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ก็มีที่สำคัญคือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ที่จะประกาศในวันอังคาร แล้วก็ตัวเลขอื่นๆของสหรัฐนะคะ คาดว่าจะออกมาไม่ดีนะคะ เนื่องจากจะได้รับผลกระทบจาก government shutdown แล้วก็ สำหรับคืนนี้ก็ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐประกาศนะคะ ถ้าเราดู ภาพกราฟทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็เห็นว่ามีการดีดตัวขึ้นมาแรงนะคะ หลังจากที่ดีดตัวขึ้นมาแรงเนี่ย มองว่าในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะพักฐานได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1,311 นะคะ ก็คาดว่า ถ้าหลังจากพักตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะคะ ก็ดู Indicator RSI ก็อยู่ในเกณฑ์สูงนะคะ ใกล้ที่จะ Overbought แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะพักตัวอ่อนตัวลงมาได้ก่อนนะคะ ส่วน แนวรับวันนี้นะคะ บริเวณ 1,311 1,312 นะคะ แล้วก็ถัดมา 1,305 แนวต้าน 1,328 แล้วก็ 1,335 ยังไงก็ให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ดูด้วยว่าการดีดตัวขึ้นมามีความต่อเนื่องหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าการดีดตัวขึ้นมาไม่ต่อเนื่องเนี่ย การปรับตัวลดลงแรงๆนะคะ ก็จะอาจจะมีได้อีกนะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ